สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกับครัวพากินพาทำนะคะ วันนี้ครัวพากินพาทำจะชวนมาทำกระทงขนมปังพี่น้องเพราะใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้ววันนี้พากินพาทำเลยชวนมาทำกระทงขนมปังกันแล้วเราอบขนมปังพี่น้อง หรือว่าซื้อตามตลาดก็ได้เซเว่นก็มีขายนะคะ พวกป๊อปคอร์นหรืออะไรก็ได้ แล้วก็ขนมพันขนมปังแผ่นสไลด์ เป็นถุงๆว่าเป็นถุงๆว่าของยี่ห้ออะไรก็ได้ ถุงละสิบเก้าบาท ขนมปัง เป็นก้อนๆนี้ยี่สิบบาทพี่น้อง เราก็จะใช้โฟมอุปกรณ์ของเราก็จะมีโฟม พี่น้องท่านใดมีต้นกล้วยใช้ต้นกล้วยก็ได้ แต่พากินพาทำมีโฟมก็เลยใช้โฟมนะคะ เราก็จะมี ใบตอง ใบตอง ใบตองหนึ่งซีกพี่น้อง ใบเตยหนึ่งใบ อุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะ เราก็จะมีตะปูเข็มหมุด ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน ดอกไม้แล้วแต่พี่น้องจะมีตามบ้านตามรั้วจะมีกล้วยไม้ดอกเข็มดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ธูปเทียน เรามาลงมือทำกันค่ะ สิ่งแรกเลยคือเราเอาโฟมตั้ง เอาไซส์ใหญ่ เอาโฟมตั้ง แล้วเราก็ขีด ง่ายๆพี่น้อง อุปกรณ์ภายในครัวเรือนครัวบ้านที่เรามีอยู่ พอขีดได้เสร็จ เราก็จะตัดรอบโฟม ก็จะตัดแบบนี้พี่น้อง ใบเตย ตัดหัว ตัดท้าย รอบ ใบตองที่เราตัดไว้ มาก็เอามาปิด ปิดหมึกสี่ด้าน สี่ด้าน เอาเท่าที่แน่นนะคะ สี่ด้าน สี่ด้าน เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูส่วนขน ของเรา ขนมปังเป็นแผ่นเราตัดเฉียง ตัดเฉียงนะคะ ตัดเลยเฉียง สามเหลี่ยม นะคะ สามเหลี่ยม อันนี้เรามาประกอบกันค่ะ เราจะเอาขนมปังเป็นลูกๆลงก่อน คิดว่าเราจะใช้ อันนี้เราไว้ปักธูปเทียนค่ะ เออ เราเอาข้าง สองข้างมา เราไม่เอากลีบ เราเอาบาดีกว่าพี่น้อง เอาบา นะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ คะ ใส่รอบนะคะพี่น้อง เห็นนะคะ เอาวางต่อกัน เราจะใช้ไม้เข็มกัดไม้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตะปู หมุดก็ได้นะ แต่ถ้าใช้เข็มกัดไม้ได้ยิ่งดี มันจะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆวิ่งลงเก็บนะคะ เวลาดำน้ำลงไปเก็บจะได้ไม่ทิ่มเท้า เสร็จแล้วช่วงที่เหลือเราใส่ระหว่างกลาง ระหว่างช่องหว่างกลางพี่น้องเราใส่ แซมหว่างกลาง เป็นกลีบหว่างกลาง สวย ปลากินได้ ปลาเต่าสัตว์น้ำทุกอย่างกินได้ ค่ะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดช่องติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่า พากินพาทำจะมีคลิปอะไรเด็ดๆมาทำสู่กันนะคะ แบ่งปันกันทำนะคะ คลิปนี้แค่นี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จากพากินพาทำค่ะ สวัสดีค่ะ